เศษ115ส่วน2566 คุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวาย เล่ม 4.5 แรงบีโดยรวมเนื้อเรื่องเล่มนี้จะแบ่งออกเป็นตอนสั้นๆราว10กว่าตอนเป็นการสอดแทรกเนื้อหาจากเรื่องหลัก โดยมากจะเน้นเรื่องราวที่อยู่ในช่วงเล่ม 4 เป็นการขยายถึงเหตุการณ์ต่างๆและบางครั้งก็จะเป็นบทสรุปของเรื่องราวในบางส่วนด้วยจึงเหมือนกับเป็นการบังคับให้อ่านไกลๆเพราะถ้าข้ามเนื้อเรื่องในเล่มพิเศษนี้ไป ก็อาจจะทำให้ข้ามอะไรหลายๆอย่างไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่ด้วยที่ว่ามันแบ่งเป็นตอนย่อยๆจึงทำให้เวลาอ่านไม่มีความต่อเนื่องกัน อ่านจบบทก็สามารถพักได้และมีการสับเปลี่ยนตัวละครที่เป็นตัวนำในหลายๆบท จึงทำให้เวลาอ่านไม่ได้รู้สึกว่าลุ้นให้อยากอ่านต่ออะไรมากมายนักพอจบบทความอยากอ่านก็ลดน้อยลงไปจึงสามารถวางพักในบางครั้งแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อ่านได้เรื่อยๆไม่น่าเบื่อ ประกอบกับมีบางบทที่เป็นความหวานของคู่พระคู่นางและเรื่องราวของตัวละครอื่นๆที่สอดแทรกเข้ามาจึงทำให้ชวนอมยิ้มในเวลาอ่านครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปบทที่ 1หลังจากที่ทานิยามะซายากะ คนที่เคยชิงตำแหน่งประธานนักเรียนสมัยม.ต้นกับยูกิได้ทราบว่าคุเซมาซาจิกะพระเอกกับซุโอยูกิน้องสาวที่พ่อแม่แยกทางเป็นพี่น้องกันที่สวนสนุก จึงได้นั่งคุยกันอย่างออกรสกับยูกิในฐานะของโอตาคุ จนยูกิทราบว่าซายากะเป็นพวก BL ส่วนตัวเธอกับชอบแบบลิลลี่มากกว่าก่อนซายากะจะชวนจิ้นไปถึงความสัมพันธ์ที่เป็นความรักระหว่างพี่น้องของมาซาจิกะกับยูกิจนจินตนาการไปไกลเพราะยูกิเรียกมาซาจิกะว่า ท่านพี่จนถึงกับเผลอเลือดกำเดาไหลบทที่ 2มิยามาเอะโนโนอะเพื่อนสนิทซายากะที่ได้ออกไปคาราโอเกะกับกลุ่มเพื่อน4คนโดยพยายามสร้างภาพเป็นนางฟ้าที่อ่อนแอจนได้รับการปกป้องจากทั้ง4คนไปจัดการกับคินโจที่เคยใส่ร้ายมาซาจิกะกับอาเรียบนเน็ตเป็นการตอบแทนมาซาจิกะที่ช่วยแก้ความเข้าใจผิดเรื่องซายากะที่หนีออกไปจากงานโต้วาทีบทที่ 3คุโจมิฮาอิลอฟนาอาริสะอาเรียนางเอก ตัดสินใจจะเผชิญหน้ากับอาหารรสเผ็ดเพื่อมาซาจิกะจึงได้ตัดสินใจเข้าไปในร้านราเมงเตานรกที่เคยไปด้วยกันแต่ภายในร้านเธอกับได้พบยังมาคิมิชิมะ อายาโนะผู้ติดตามยูกิที่มาร้านราเมง เพราะยูกิกับมาซาจิกะเช่นกันพออาเรียเห็นอายาโนะทานเมนูนรกหมอนปักเข็มที่เผ็ดเป็นอันดับสองของร้านได้อย่างหน้าตาเฉยจึงทำให้อาเรียสั่งตามและทานลงไปโดยที่ไม่รู้ว่า อายาโนะก็กำลังพยายามทนความเผ็ดและความทรมานจนทานหมดเมื่ออาเรียเห็นเช่นนั้นจึงตัดสินใจทานโดยอาศัยน้ำเย็นเข้าช่วยจนเกือบหมดแต่เธอที่ลืมคนทำให้พริกที่เกาะอยู่ก้นชามปรากฏออกมา ด้วยความไม่ยอมแพ้อาเรียจึงทานลงไปก่อนสติจะหลุดลอยไปเมื่ออาเรียรู้สึกตัวอีกทีก็ได้รับการช่วยเหลือจากอายาโนะก่อนจะรู้ว่าทั้งเธอและอายาโนะต่างทานเผ็ดไม่ได้แต่ก็พยายามที่จะทาน เพื่อที่จะได้ทานกับคนสำคัญจึงทำให้ทั้งสองสนิทกันก่อนอาเรียจะโดนอายาโนะชวนไปทานอาหารเผ็ดบ่อยๆเพื่อเป็นการฝึกฝนบทที่ 4 เคียวทาโร่พ่อมาซาจิกะกับยูกิ ที่เห็นถึงมาซาจิกะกับยูกิสนิทกันจนถึงขั้นกอดตัวโดยที่ไม่คิดอะไรจึงสงสัยว่าทั้งสองจะมีความคิดเกินเลยระหว่างพี่น้องหรือเปล่าพอได้ยินยูกิพูดถึงเรื่องอาเรียจึงทำให้เขารู้ว่าทั้งสอง แค่เป็นพี่น้องที่สนิทกันเกินไปเท่านั้นบทที่ 5 ในโรงเรียนมีนักเรียนแอบเข้ามาตอนหลังเลิกเรียนเพราะสนใจถึง7เรื่องพิศวงในโรงเรียนสภานักเรียนจึงตัดสินใจจะออกหน้าสืบหาความจริงของเรื่องพิศวง เพื่อยุติการแอบเข้ามาของนักเรียนโดยพวกมาซาจิกะอาเรียยูกิอายาโนะและมาริยะพี่สาวอาเรียต้องรับผิดชอบไปสืบหาต้นตอแทนเคนซากิโทยะประธานนักเรียนกับซาราชินะจิซากิรองประธานนักเรียน ที่ต้องไปประชุมเรื่องเครื่องแบบนักเรียนฤดูร้อนชุดใหม่ก่อนไปจิซากิยังได้มอบสร้อยประคำให้กับมาซาจิกะเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวโดยเรื่องแรกคือไปยังขั้นบันไดสู่ดาดฟ้าที่จะเปิดกาชาได้ระดับ SSR ผลปรากฏว่าทั้งมาซาจิกะกับยูกิเปิดได้เกลือพอไปยังดาดฟ้าเพื่อดูเงาของคนปรากฏบนดาดฟ้าในเรื่องที่สองสิ่งที่เห็นกับเป็นความสกปรกของดาดฟ้าทำให้มาซาจิกะต้องเหยียบลงไปทิ้งรอยเท้าเป็นหลักฐานบทที่ 6 เพื่อเป็นการประหยัดเวลาจึงทำให้มีการแบ่งกลุ่มโดยมาซาจิกะกับอาเรียรับผิดชอบไปที่ห้องอุปกรณ์กีฬาที่ได้ยินเสียงแมวก่อนทั้งสองจะโดนขังเพราะฝีมือของยูกิทำให้ออกมาไม่ได้ ทั้งยังส่งข้อความให้มีอะไรกันตามอีเวนต์ลามกในเกมทำให้มาซาจิกะแทบจะขว้างโทรศัพท์ทิ้งแต่อาเรียยังคงตั้งใจทำงานพยายามค้นหาแมวในห้องเก็บอุปกรณ์ต่อไป อาเรียได้คลานลงไปก้มดู กับทำให้มาซาจิกะอดที่จะใจเต้นไม่ได้เมื่อมองเห็นต้นขาและสะโพกพยายามที่จะหลบสายตาไม่มองส่องกางเกงในแต่พออากาศเริ่มร้อนเธอจึงเริ่มถอดสายเอี้ยมออกทำให้สุดท้ายมาซาจิกะเห็นถึงบาร์ที่อยู่ใต้เสื้อบางๆได้ ก่อนจะเห็นซากหนูตายและได้ยินเสียงแมวดำร้องจึงทำให้รู้ว่ามันแอบเข้ามาจากทางช่องระบายอากาศที่เสียก่อนยูกิจะแกล้งมาทำเป็นเปิดประตูปล่อยทั้งสอง ออกมาพร้อมทั้งแซวมาซาจิกะที่เคลียร์อีเวนต์บาร์ใต้เสื้อบางๆได้บทที่ 7 ทั้งยูกิและอายาโนะต้องกลับบ้านไปเพราะหมดเวลาจึงเหลือแต่พวกมาซาจิกะ อาเรียและมาริยะที่จะต้องพิสูจน์เรื่องสาวชุดแดงทำให้มาริยะที่กลัวเรื่องผีเกาะแขนของมาซาจิกะในขณะที่อาเรียก็กลัวไม่แพ้กันก็ได้เกาะแขนอีกข้างของเขาไว้ แต่ระหว่างทำการพิสูจน์อยู่ๆสร้อยประคำของมาซาจิกะที่จิซากิให้กับร้อนขึ้นมาก่อนสาวชุดแดงที่มีใบหน้าโชกเลือดจะปรากฏตัวมา มาซาจิกะที่ทราบว่าหากสาวชุดแดงสัมผัสใครคนคนนั้นจะได้รับบาดเจ็บในจุดเดียวกัน จึงได้เสียสละตัวพุ่งเข้าไปพร้อมทั้งบอกว่าให้เลิกแกล้งได้แล้วเขากลับจะยอมรับว่าเป็นอุบายของตนที่ต้องการแกล้งให้ทั้งอาเรียและมาริยาตกใจกลัวแต่ก่อนจะโดนตัวสาวชุดแดง สาวชุดแดงกับโดนจิซากิชกด้วยหมัดที่พันด้วยยันก่อนจะลากตัวไปเป็นการช่วยเหลือเขาไว้แต่อาเรียกับมาริยาที่เข้าใจผิดจึงได้ทำการดุด่าจนมาซาจิกะได้แต่นั่งคุกเข่าขอโทษบทที่ 8ย้อนกลับไปเมื่อจิซากิยังอยู่ปีหนึ่งโทยะได้มาสารภาพรักกับเธอแต่ด้วยสภาพที่เขาเป็นคนที่ดูเหมือนคนที่ไร้ความมั่นใจเธอจึงคิดว่าเป็นเกมลงทัณฑ์จึงปฏิเสธไปแต่เมื่อโทยะยังไม่ยอมแพ้เธอจึงบอกว่า ถ้าเขาเป็นประธานนักเรียนได้เธอจะยอมเป็นแฟนด้วย แต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือโทยะได้เข้าสมัครไปเป็นเหรัญญิกของสภานักเรียนและพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการออกกำลังกายจิซากิได้ไปพบกับโทยะและบอกว่าที่เธอพูดไปเป็นการปฏิเสธเพราะไม่คิดว่าเขาจะเอาจริงแต่โทยะกลับบอกว่าเขาทราบและก็ยินดีเพราะมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขาเปลี่ยนแปลงตนเองก่อนที่เขาจะขึ้นปราศัยแล้วพูดว่า เขาอยากเป็นประธานนักเรียนและมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เขาอยากจะให้ลงแข่งคู่กับเขาสร้างความสับสนให้กับจิซากิก่อนโทยะจะมาที่ชมรมเคนโดและขอให้จิซากิลงสมัครกับเขาจิซากิจึงบอกว่า ถ้าทำคะแนนจากเธอได้เธอจะยอมลงด้วย แต่โทยะก็ต้องเผชิญหน้ากับเหล่าสมาชิกหญิงสาวในชมรมเคนโดที่เทิดทูนจิซากิเป็นดั่งพี่สาว เขาใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะสามารถล้มพวกเธอได้ก่อนจะได้ต่อสู้กับจิซากิ และสุดท้ายก็อาศัยจังหวะที่จิซากิลังเลทำคะแนนจากเธอได้ จิซากิจึงได้ลงสมัครเป็นคู่หูของเขาและกลายเป็นแฟนต่อไปในอนาคต บทที่ 9 ยูกิที่อยากลองสะกดจิตมาซาจิกะดู แต่ด้วยเขาที่มีภูมิคุ้มกันการสะกดจิต อายาโนะจึงเสนอให้แอบจุดเทียนหอมพร้อมทั้งใช้แอปสะกดจิตจากมือถือ ทำให้สามารถสะกดจิตมาซาจิกะให้กลายเป็นหนุ่มคลั่งรักได้ เขาบอกรักจนทำให้ทั้งยูกิและอายาโนะแทบจะเอาตัวไม่รอดจากคำบอกรักของเขา ก่อนยูกิจะสะกดจิตมาซาจิกะให้กลายเป็นหนุ่มที่เชื่อมั่นซ้ำอีกรอบ แต่ในระหว่างนั้นเองอาเรียกลับมาหา และด้วยที่อาเรียเป็นคนที่โดนสะกดจิตง่าย พอเจอกลิ่นเทียนหอมเข้าไปจึงโดนสะกดจิตอีกคน พอเจอมาซาจิกะพูดคำหวานก็จะโดนลากเข้าไปในห้องนอนอย่างง่ายดาย สุดท้ายยูกิตัดสินใจล็อกคอมาซาจิกะจนสลบไป พอมาซาจิกะฟื้นขึ้นมากับพบกับเรื่องเลวร้ายคือยูกิที่ได้แอบถ่ายวิดีโอของเขาไว้กับอัพลงให้คนในสภานักเรียนดู พอเขาออกไปจากห้องก็พบกับอาเรียที่กำลังพยายามกั้นขำจากการดูคลิปอยู่ บทที่ 10 มาริยะที่กอดตุ๊กตาของเธออดที่จะหลุดปากเรียกชาคุงออกมาด้วยความเหงาเหงาไม่ได้ ก่อนอาเรียจะเข้ามาชวนเธอเพื่อไปเลือกชุดว่ายน้ำสำหรับไปพักกับค่ายพักร้อนของสภานักเรียน มาริยะที่เห็นถึงอาเรียรู้สึกว่าชุดว่ายน้ำมันโชว์ต้นขา มาริยะที่กลัวอาเรียจะซื้อชุดสูทมาสวมจึงพูดท้าทายว่า มาซาจิกะคงจะมองหน้าอกของเธอมากกว่า ทำให้อาเรียตัดสินใจที่จะเลือกซื้อชุดว่ายน้ำแบบบิกินี่ตามคำแนะนำของพนักงานขาย และเมื่อเห็นถึงท่าทีอายของอาเรียที่ต้องโชว์ต้นขา พนักงานขายจึงแนะนำยังผ้าผูกเอวพร้อมทั้งลดราคาเป็นพิเศษให้ด้วย ทำให้อาเรียตกลงใจซื้อก่อนที่พอถึงเวลากลับมาริยะขอแยกไปเดินเที่ยวเล่นยังสนามเด็กเล่นที่เธอเคยเล่นในวัยเด็ก เพื่อรอคอยเด็กชายคนหนึ่งแต่กลับไม่พบเขา เธอจึงได้แต่เล่นกับเด็กๆแถวนั้นก่อนจะแยกตัวกลับมา บทที่ 11 ระหว่างเข้าค่ายยูกิได้เสนอให้ผู้หญิงทำอาหารเพื่อให้ฝ่ายชายเลือกว่าใครจะเป็นผู้ชนะ โทยะที่หนักใจเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่สามารถเลือกอาหารของจิซากิได้อาจจะมีปัญหา มาซาจิกะจึงเสนอให้ลงไปแอบฟังดู ระหว่างทางเขาได้พบกับอาเรียที่จ้องมองมาด้วยสายตาที่เย็นชาก่อนจะเดินหนีไป เขาจึงรีบจับตัวอาเรียไว้จึงโดนเธอบอกว่าอย่ามาจับตัวง่ายๆแต่อาเรียกับพูดรัสเซียออกมาว่าอย่ารุนแรงขนาดนั้นสิทำเอาเขาต้องขอโทษออกไป แต่พอเห็นอาเรียที่สวมชุดชั้นในแล้วทำให้อดคิดไปถึงหน้าอกของเธอไม่ได้จึงเจออาเรียต่อว่านอกจากจะวิถานแล้วยังชอบแอบฟังอีกมาซาจิกะจึงได้บอกเหตุผลไปถึงต้องการจะช่วยโทยะในการเดาอาหารของจิซากิ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาจะต้องพยายามเดาอาหารของอาเรียให้ถูกอีกต่างหากพอถึงเวลาตัดสินโทยะสามารถเลือกไก่ทอดแล้วบอกว่าอร่อยซึ่งมันก็เป็นอาหารของจิซากิโดยที่ไม่มีใครช่วย ส่วนมาซาจิกะก็ให้ซุปสีแดงของมาริยาอร่อยที่สุดก่อนจะเดาได้ว่าแฮมเบอร์กเป็นของยูกิข้าวผัดเป็นของอายาโนะและเกี๊ยวซ่าหรือเปลมินีเป็นของอาเรีย แต่อาเรียกลับไม่พอใจที่เขาเรียกชื่ออาหารผิดเพราะจริงๆมันคือวะเรนิกิต่างหากบทที่ 12 ยูกิที่ได้ชวนอาเรียกับอายาโนะทานขนมและปาร์ตี้ชุดนอนของสาวๆได้ถามอาเรียถึงคนรักในอุดมคติ แต่คำตอบของอาเรียไปไปมามากับกลายเป็นมาซาจิกะโดยไม่รู้ตัวจึงทำให้ยูกิทราบความรู้สึกของอาเรียและได้ยินอาเรียบอกว่าจะยึดมั่นกับคนรักคนเดียวพอถึงตาของอายาโนะที่ทานขนมอยู่ เธอก็สนับสนุนความคิดที่จะซื่อสัตย์กับคนรักแบบอาเรีย แต่สิ่งที่ทำให้อาเรียตกใจก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดียวเพราะเธอจะทุ่มเทกายใจเพื่อมาซาจิกะกับยูกิที่เป็นเจ้านาย และยิ่งทำให้อาเรียตกใจอีกเมื่ออายาโนะพูดอีกว่าอาจจะเป็นสี่คนที่รวมถึงอาเรียด้วยก็ได้ที่อาจกลายเป็นเจ้านายในอนาคตจึงทำให้อาเรียตกใจจนสลบไปเพราะเกินจะรับได้และเมื่อฟื้นขึ้นมาพบว่า กำลังนอนหนุนตักของอายาโนะอยู่ก็ยิ่งทำให้อาเรียตกใจบทที่ 13 ระหว่างนั่งรถไฟกลับที่ทุกคนกำลังหลับอยู่เหลือเพียงแต่มาซาจิกะกับอาเรีย มาซาจิกะที่ทราบความรู้สึกของอาเรียพยายามที่จะหลีกเลี่ยงในการพูดกับเธอถึงตอนดูดอกไม้ไฟอาเรียจึงบอกว่าจูบเป็นเพียงคำทักทายของคนรัสเซียเท่านั้นจึงทำให้มาซาจิกะโล่งใจก่อนอาเรียจะพูดรัสเซียว่า ไม่ทำกับใครนอกจากนายหรอกยิ่งทำให้เขาตกใจถามไปอีกครั้งแต่ครั้งนี้อาเรียกับพูดไม่ทำกับใครนอกจากนายหรอกตอบกลับมาอย่างชัดเจนเป็นภาษาญี่ปุ่น ทำเอามาซาจิกะยอมรับถึงความรู้สึกของตนเองจึงบอกว่า เขาอยากจูบอาเรียแต่เขาไม่มีความกล้าจึงจูบไปที่ผมของเธอแทน อาเรียจึงชี้ที่แก้มแล้วพูดรัสเซียว่า คุณจงพยายาม ก่อนจะนอนพิงไหล่อีกข้างหนึ่งของเขาหลับไป ยูกิที่แกล้งหลับก็ตื่นขึ้นมาพร้อมทั้งบอกว่า นี่เองที่เรียกว่าฉวยจังหวะตอนหลับแล้วคาบแฟนคนอื่นไปกิน ก่อนจะโดนมาซาจิกะบอกว่า เธอน่ะหลับไปเลยไม่ต้องตื่นอีก ตอนพิเศษ1โทยะที่ไปยังโรงฝึกตระกูลซาราชินะต้องจับคู่ประลองต่อสู้กับคนที่เคยโดนจิซากิปฏิเสธรักมาทำให้อีกฝ่ายแฝงจิตสังหารมาก่อนโทยะจะโดนอีกฝ่ายต่อยจนสลบไป จิอากิจึงกระโดดลงไปยังสนามประลอง เพื่อแก้มือโดยจัดการอีกฝ่ายไปอย่างง่ายดายตอนพิเศษ2หลังจากที่จัดการมาซาจิกะจนสลบไปแล้ว ยูกิก็ได้สั่งอาเรียกับอายาโนะที่ยังโดนสะกดจิตอยู่ให้แบกมาซาจิกะไปไว้ยังห้องนอน พร้อมทั้งเอาวิดีโอที่ถ่ายลงในแชทรูมของสภานักเรียน ก่อนเธอจะสั่งให้อาเรียสวมชุด bunny girl และอายาโนะสวมชุด maid ให้เธอดูจนพอใจแล้วจึงให้ทั้งสองเปลี่ยนชุดกลับก่อนจะคายสะกดจิตให้ พออาเรียตื่นขึ้นมา ยูกิจึงมอบโทรศัพท์ให้อาเรียได้ดูมาซาจิกะที่โดนสะกดจิต จนอาเรียส่งเสียงหัวเราะขำดังลั่นบ้าน